ดูกันนะ
โอ้ย
โอ้ย
บางยาทักพี่มาเลย
นี่ FC ตัวจริง
นี่ครับสวัสดี
สลามอะลัยกุม
ผมตาล่ามตอนเราอยู่นี่ อัลลอฮ์ สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดี สวัสดีครับพี่ แล้วตึ้งเงี้ยมันอยู่เปล่า
แล้วลูกบ้ามาตัดยางไงถึงมันอยู่ในรูหมู่ดิน ซึ่งไม่ใช่เคยนี่ครับที่มันตัดยางครับโคนยางที่นี่แต่นี้ครับ ที่เดียว
จากโรงมานี่
อยู่ข้างรูคนยางมันจะรูอยู่ข้างคนยาง
ครับ
มัน
จะเอกันเลยจะเอปกผมทัดกับปตกกับ
รูบนเย็นเดียวเนี่ยนี่ไปในนู่นไปเลย
อ๋อ บอกพอคือบอกคนตัดยางตึ้งมันตักเลย
ซึ่งเหล็ก
ครับ
แต่คือเนี่ยมันจะมันได้ตัดนี่มันกำกีกล้ากันเลยผมว่าถ้าว่ามันนี่ตัดกับผมก็มาเผื่อน
มันอยู่ข้างคนยางนาคลาดข้างคนยางนั้น
น่ากีกล้าเลย
ก็จะแหวงแหวงปกกับลงน้องมันหรือ
ไปกัน
โอเคนะครับตอนนี้บางยาอยู่ที่บ้านอ่าวตงนะหมู่ที่
หมดอ่ะ
5นะครับหมู่ที่
เจ้าของสวนไปยืนบังเลย
5 บ้านอ่าวตงนะครับ
อยู่กับบังดี
ถ่าย
อำเภอวังวิเศษนะครับอันนี้เป็นเจ้าของสวนพี่เขาเจ้าของสวนนะครับก็เหมือนที่พี่เขาแจ้งมาบอกมานะครับว่างูมันอยู่ใกล้กับต้นยางนะครับแล้วลูกชายก็กรีดยางก็เกือบไปนะครับเพราะมันอยู่ใกล้เกินนะครับนั่นหมายถึงว่ามันเสี่ยงนะครับมันเสี่ยงด้วยชีวิตจากตรงนี้ไปถึงโรงพยาบาลบางยาคิดว่า
เล็ก นะครับ
ใช้เวลาประมาณร่วมชั่วโมงก็มันอันตรายจริงๆอาจจะไม่รอดถ้าโดนกัดนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสาเหตุที่บางยาต้องมาช่วยนะครับก็มีชาวบ้านที่นี่มาร่วมให้กำลังใจนะครับพี่ๆคนที่สมองสั้นนะอย่าคิดว่าบางยาทำคอนเทนต์นะนี่ดูชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่อำเภอวังวิเศษนะพี่ดูกันชัดๆนะอย่าคิดว่าบางยาทำคอนเทนต์นะพร้อมยังไปกันเลย
เดี๋ยวไปดูที่นู่นเลย
กล้องยังหมดแล้วใจเย็น
มีอยู่แล้ว
อย่าลุกลุกเนี่ยไม่ต้องลุก
ผมมาตันพอดีเลยตอนนี้ ลูกปากลูก
จริงเหรอ
ทำใจยก
น้อย
ทำใจยกเลยเดี๋ยว
แต่เดี๋ยวฟังลูกแล้ว
ครับ
มันปากลูกตึงกาลบ
เอากันเลยมึง
ไม่ออกกับข้าว
ไม่ออกเลย ฮะ
เอฟดีแน่เลยเอฟดีจ้ามาแล้ว
จัดเจนพี่น้องเอาตรงจัดเจนพี่
ป่าจ้าดูกันเลย
เอาไป
เอาแก้ว
อ๋อนี่
ตั้งนางสาวเสียงครับ
นี่มาตั้งเต็ม แล้วตึ้งก็ออกมา
ยืมดีดิ ยืมดี
ไป
ดูกันหน้าด้วยนะลูก
อ๋อนี่เป็นของสวนสวัสดีครับพี่ โชคดีนะ
โชคดีเลยจะได้เจอ
โชคดี โชคดี
อย่างนี้นี่ตัดยางที่นี่
สวัสดีครับ
แต่ที่นั่นมันอยู่ที่นั่นมันจะเลย
ข้าไปโยนลึกแล้ว
ตัดยางอยู่ที่นี่
นี่ กรีดยางต้นนี้แล้วงูอยู่ตรงนั้นพี่คิดดูถ้าเกิดพี่มาก้มกรีดยางแล้วงูมันอยู่ข้างหลัง คิดดู ไม่อยากจะบอก เอาเพียเว้นไปส่องดู อ๋อเพียเว้นมีข้างบนรูด้วยไหมอ่ะ
มีด้วย
ไม่เห็นที่กังวลพระเบิ้ลด้วยรูมีไม้อ่ะ
แต่บนมีรูด้วย
นั่นโยมไหนอ่ะ
แต่นั่นรู้จะ
นะ
อยู่ในลูกอยู่ประมาณ 3 เมตร
เดี๋ยวนะก็ตกราง
เอาล่าง
อ๋อนี่อันนี้มันอันมีรูกันนั่นนี่รูนะ
ได้เขียนเดี๋ยวพึ่งเนี่ย
เคียงอยู่รู้อะไรเขาได้แล้ว
มันก็ไปดูกันตึงอ่ะไม่เจออย่างรู้
ตัดเลยกัน
ไหนนะ
โอ้ยเอ้ย
บางยาทั้งเพ
นี่เอฟซีตัวจริง
เอฟพีบางยาทั้งเพลงมาก็กองลุย
มันมากว้าวไว้
เห็นไหมมีแต่จ้างตรงให้มันตัดแต่ขัน
มากันเยอะแยะ
อยู่เหลี่ยมนี้
ทำมวยมีพอไหม
ไม่อยู่เหลี่ยมนู้นเหลี่ยมใต้ต้นตรงนู้น ไม่ใช่ รูนี้อันนี้รูไปนี่แล้วก็เข้าไปนู่นอยู่ใต้ต้นตรงนู้น อยู่ประมาณใต้ต้นตรงนั้น
เอออะไรมันมาตัดตอนนี้นะทุ่งหกเหลาตอนนี้หก
โอ้ลูก
พุ่มเลยนะว้าว
รูลึกเข้าไปประมาณ3 เมตรเลี้ยวโค้งไปทางขวานะครับรูลึกเข้าไป3 เมตรก็ประมาณต้นไม้ตรงนู้นนะ น่าจะอยู่ประมาณต้นไม้ตรงนั้นแหละ
ตู้ตรงไหมอ่ะ
งานหิน หินอีกงานหนึ่งนะงานหินอีกงานหนึ่ง เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับรอลุ้นกันดู
ถึงต่ำกว่า
ขอเวลาแป๊บนึง
คุณมา
คุดเตหน้าต้นไม้นู่นได้ไหม
โอ้จบเราจบมา คุณไหม
เอาแม่โก้มา
แม่โก้โจแม่โก้มา
ตาคุด คุดหน้าต้นไม้
ตามไหมรู้ไหมตายพึ่งมากๆที่แต่พึ่งมันถ้ารู้ตามเยอะแยะน่าจะ
ฮะ ที่คุดกัน
หนองกวาว
ไม่
แบบแต่ไม่เอา
นี่คุดไหมคุดตรงนี้
มาว่างอ่ะว่ามาเลย
ถ้ามันเจอมาคุดตรงนั้นเดี๋ยวก้อย
กับโจ๊กก็ได้โจ๊กมันโอ้ย ลุดแล้วไม่ลุดมือ ลุดแล้ว เอามาเนี่ย ขึ้นมามาเลย
ก็ยกละ
อ่ะโอเคนะ FC ตอนนี้ก็เราเกิดปัญหานิดนึงว่าฝนมันตก นะครับฝนเริ่มตก แต่ก็ยังมีแรงใจแรงเชียร์นะครับพี่ๆชาวบ้านที่นี่นะครับพี่ๆชาวบ้านที่นี่ทั้งผู้นำชุมชนนะครับท่านอบตนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาก็มาให้กำลังใจกันก็แค่หวังว่าเราจะย้ายงูตัวนี้ออกจากสวนยางแล้วก็เอาไปปล่อยในป่าแค่นั้นเองนะครับเพื่อให้ชาวบ้านได้ทำหมากินนะพี่บอกกันตรงๆนะครับเพราะว่าการกรีดยางนี่คืองานอาชีพอุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจหนึ่งลวดมาแล้ว อันนี้คืออาชีพของคนทางใต้นะพี่กรีดยางนะครับถ้าเกิดว่างูอยู่ในสวนเราไม่ได้ทำงานไม่ได้กรีดยางไม่ได้มีรายได้จริงๆตรงนั้นก็ทุกคนในพื้นที่นะครับก็มาช่วยเหลือกันเอาใจช่วยกันนะครับพยายามย้ายงูออกไปกันนั่นเองเดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะครับก็เขากำลังขุดรูอยู่
แล้ว มันแล้วไปถึงตรงแกงหัวให้มันนี่มา
กองเตเลยวันนี้กองเตเลย
มัน
เต็ม
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็ ตักดินลงไป เกินครึ่งแล้วพี่นะเกินครึ่งแล้วครับ รออีกแป๊บหนึ่งใกล้จะถึงแล้วแต่ว่าฝนก็ตก นะแต่ทุกคนยังสู้กันอยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากทุกแรงใจนะครับ ต่ออีกนึงนะครับต่ออีกนึงต่ออีกนึงครับ โอเคก็ต้อง กันชาวบ้านนะครับกันชาวบ้านออกนิดนึงนะ มันอาจจะช่วยออกมากวางตามนี้ก็ได้นี่
ปิดเลย
ครับ
ตั้มมันกี่ก้านนะต้นนะต้นนะ
ชกเร็ว ชกเลยครับ
ไม่
เราทำงานที่นะลูกผมเอง
ไอ้ลูกเป็นว่า
ก็ไม่ว่ารอกยัง
เมาเลยครับ
เริ่มมาเจอแป้งควายดอกนี่กันนะก่อนที
ฟังงูรวดมาแต่นั้น
แล้ว มัน
นั่นแหละนอนอยู่ในรู
ติดลื่นนั่นอยู่
นั่น อยู่นั่น
เลยเลยเลย
โอเค
จบปักกันคน ไม่โคราชเอง
ตรวจไหม อ่ะบึ้งอะไร
มันใจพึ่งตุ้งดิ พึ่งตุ้งดิ
ช่วยเลยช่วยเลย
แย่หาง ตะโขแย่หาง เดี๋ยว ตะขอ ไปกินหางกันหน่อย หางกันหน่อย ตีกันหน่อยตีกันหน่อย หางกันหน่อย
นี่บัง
นี่แหละมัน
เดี๋ยวลูกไม่ใช่
โอ้ยยา
ยังโกไม่
เมนโก
ไปที่นี่บัง
โอ้แต่มันจริงเข้าด้วย
เรื่องงาม มาเลย ลายหลงไว้
โอ้ยหันมาตามผม
โอ้ลายหลงไว้ ลายหลงไว้พึ่งหลงครับ
สู้เลยนะสู้เลยไหม ตัวลูกเล็กวัดแก้เลยตัวไหน
มันเลยพวกคนว่าปองโคกอ่ะ
วัดแก้เลยวัดแก้เลย
โอ้
วัดกูเมียบางนี่
โพกับโพ
นี่ดูเรือโปเมียน
โพเมียดูคืออะไรที่ห้างเลย
เดือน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 
เตเปียวเว้นคำห้างอยู่ตัวนั้นเริ่มจากรูวาดมันเลย
ไหน
ซึ่งโคนห้างมันใหญ่ โคนห้างใหญ่ห้างยาวนั่นคือตัวโพ
นี่โปเมียนี่
เต้าว่าโคนห้างเล็กห้างสั้นตัวเมีย
นั่นแหละไม่วัดก็นั่นเลยนี่วัดยาวแต่เลยนี่
ประมาณ
9 เมตร
เรื่องยิบเลยน้องไปขึ้น
อย่าดมอย่าดมเอารับเป็นป่ะ
เอาจักเอาตั้งยังจักเอาละแม่
เออ ไปเปล่าไปจากกันหัวก็ได้เอ้ยไป มันเหยียบพี่ใจจัง
ว่ายเลยนะ
เดี๋ยวมันอยู่
นายนะบังกนาดไม่เปลี่ยน
สีทอง จงอางสีทองของอ่าวตงวังวิเศษ นะครับสีสวย
ตั้งได้เลยนี่
ตัวนี้ไม่ดำนะครับไม่ดำ
ด้วยรถใกล้และบันอบตปุ้ง
แต่ตัวนี้ง่ายจริงนะวะ
ไหนคนเจอคนไหนครับอ๋อคนนี้หรือครับ
ไปครับเจอคนนี้ครับ
ตื่นเต้นเล็กน้อยครับ
ตื่นเต้นเล็กน้อย มันจะยังเอฟไม่เอาเลย
เห็บมีครับเห็บมีมาดูเห็บนี่บางยาพามาดูเห็บนี่
โอ้ด้วย
อันนี้เป็นตัวเห็บ
โตมันประดับกันเลยมึงมันใหม่เหมือนกันแล้ว
งูป่าทุกตัวนะครับ เจอเห็บแน่นอนเพราะว่าเขาอยู่ในป่า
ได้นั่นเลยนะ
ป่าก็มีเห็บงูก็มีเห็บนะครับนี่
แต่ว่ามันนิ่มมา
แล้วจบเลยนะ
จบครับบ้างวะ
อ๋อมันหลอกครับ
ครับ
ก็โอเค FC ตอนแรกนะครับตอนแรกจากประสบการณ์ก็ช่วงนี้บางยาคิดว่างูคู่อยู่ในรูนะครับ แต่วันนี้ที่เราจับออกมาเป็นตัวผู้นะครับในรูไม่มีคู่ก็สรุปว่าตัวนี้เพิ่งลอกคราบนะครับงูเพิ่งลอกคราบเขาจะไม่ค่อยเลื้อยออกไปไหนเพราะว่าคราบเขายังนิ่มอยู่นะพี่ คราบเขายังนิ่มเขาต้องนอนพักหลังจากลอกคราบประมาณ2 วันนะครับเพื่อให้ผิวเขาแข็งแรงแล้วก็ออกหากินแค่นั้นเองนะครับก็วันนี้ สุดๆสุดๆจริงๆนะครับเอาตรงวังวิเศษ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะพี่ก็แค่หวังว่ามาช่วยเหลือชาวบ้านนะครับก็แค่ช่วยเหลือชาวบ้านทุกคนที่นี่มีความสุขนะครับทุกคนที่นี่มีความสุขหลังจากที่เราย้ายเจ้าตัวนี้ออกไปจากที่ทำมาหากินแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนอกเหนือจากนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เอาตบมือ
โอเคไหม วังวิเศษอ่าวตรงวังวิเศษพี่สุดยอดวันนี้